ไม่สนแม้ครอบครัวฝ่ายหญิงกีดกัน สามารถ พยัคฆ์อรุณ เจอแล้วคู่แท้แม้อายุห่างกัน 30 กว่าปี เรียกได้ว่าในยุคนี้หรือเวลานี้ทุกคนยังรู้จักกันเป็นอย่างดี พอได้ยินชื่อของพยัคฆ์หน้าหยก สามารถ พยัคฆ์อรุณนักมวยชื่อดัง แชมป์โลกมวยสากลอาชีพคนที่ 10 ของไทย นอกจากนี้ยังมีผลงานละครอีกมากมายหลายเรื่อง ซึ่งชีวิตที่กว่าจะเดินมาถึงจุดต่างๆเหล่านี้ เส้นทางที่เดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย ทั้งในเรื่องราวของชีวิตและหัวใจ แต่ทว่าเมื่อถึงเวลาความรักที่เหมาะสมจะมาเองเรียกได้ว่าอายุไม่ใช่ปัญหากับความรักเลยจริงๆ เขาได้ออกมาเปิดตัวภรรยาสาวรุ่นลูก ชื่อน้องมอธิดาราวัย 26 ปี แม้ว่าอายุจะห่างกัน 32 ปี แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของคู่นี้ ทำให้ต้องจับมือผ่านอะไรด้วยกันมากมาย ทั้งพ่อแม่ฝ่ายหญิงที่ห่วงลูกมาก พอล่าสุดสามารถ พยัคฆ์อรุณได้ควงภรรยาคนสวย น้องมอสมาออกรายการที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซบได้เผยถึงเส้นทางความรักตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ใจความว่าเจอกับน้องมอสตั้งแต่น้องเรียนอยู่ปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยพ่อของน้องมอสเป็นแฟนคลับตนเองอยู่แล้ว และเห็นว่าเด็กคนนี้หน้าตาดี ตนเองได้มีโอกาสไปร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตที่มหาสารคาม เลยทักไปบอกน้องไว้ว่าลุงจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่มหาสารคามนะ จากนั้นก็คุยกันผ่านทางโทรศัพท์เรื่อยๆมาจนตกลงคบกัน ซึ่งขอยกเครดิตให้พ่อสืบพ่อชัก คือบาสสมรักคำสิงห์ที่นำเบอร์ติดต่อมาให้ จนทำให้ได้มีโอกาสคุยกันตอนนั้น ส่วนเคล็ดลับพิชิตใจภรรยานั้นไม่มีใช้ใจอย่างเดียว เพราะเราจีบผู้หญิงไม่เป็น ใช้ใจเข้าแลกอย่างเดียว แล้ววันนี้ตนเองอายุ 57 แล้ว หยุดทุกอย่างที่ภรรยาคนนี้ ไม่คิดนอกลู่นอกทางแล้ว ความรักครั้งนี้เหมือนจะอยู่ตัวที่สุดแล้ว ทางด้านน้องมอสได้เผยถึงความประทับใจว่าพี่มาศเป็นคนดูแลเราดีมาก เป็นผู้ชายอบอุ่นมาก และปัจจุบันนี้ตนเองก็ยังคุยกับอดีตภรรยาของพี่มาศพูดคุยในเรื่องของลูกๆ เรื่องงานและสุขภาพของพี่มาศส่วนเรื่องอดีตตนไม่เคยขุดคุย เราจับมือเดินหน้ากันต่อไป ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไร และไม่ต้องให้พี่มาศมาพยายามเข้าใจตนเองหรอก ตนเองจะพยายามเข้าใจเอง และสัญญาว่าจะดูแลไปตลอด หวานซะจนน่าอิจฉาเลยทีเดียว